ทักขิณายะ ปัจฉิมายะ อุตรายะ เหติมายะ อุปริมายะ ทิสายะ ตัปปนาคิริสมิงปะปะเตมหากัสสเปนาถาปิตังพุทธอุรังคาธาตุงศิรสานามามิสุวรรณรัชตังรัตนังปณิตังพุทธอุรังคเทติยังอหังวันทามิสัพพทา
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่พิทักษ์รักษา
ที่พิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุ
เจ้าเรือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง
เจ้าราชครูหลวง
โคนเสม็ก บุรพาจารย์ วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตนาคาพญามุจลิน พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี ที่ดูแลรักษา อาณาบริเวณ คณะบุญญาเขตสามัคคี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบ วันนี้วันที่ 26 มีนาคม 2568 แรม 13 ค่ำเดือน 4 พระภิกษุสามเณรได้ทำกิจวัตร ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายทั้งใกล้และไกล ที่มากราบมาไหว้ ขอศีลขอพร องค์พระธาตุพนมแต่ละวัน ศรัทธาสาธุชนชาวธาตุพนมเป็นต้นได้ทำหน้าที่ อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาเป็นอุบาสกอุบาสิกา ดีเยี่ยมจึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัย ประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่ายากจนเข็ญ ใจ ด้อยทรัพย์อับปัญญา ขออย่าได้เกิด อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในกาลทุกเมื่อ มีแต่กัลยาณมิตร คิดดีทำดี จะได้ช่วยปกป้อง เชิดชูบูชา วัดวาพระศาสนา พระพุทธศาสนา ให้เจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยพร้อมเพรียงกัน เถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ
คนมีเวียกหาไปซั่นล่ะ บ่มีเวียก บ่ออกจากบ้าน ฮอดสิฮู้บ่อนทางเที่ยว ต้องเรียนหนังสือ ฮอดสิมีความรู้ อันนี้หนังสือ มาแล้ว ผู้บอกมา ครับ ครับ ชื่อผมมาแล้ว ที่ชื่อผู้ เพื่อทางน้องผมบอก ก็ผู้ชายซื้อ เอาไปเขาเป็นทางมาเนี่ย เป็นทางเป็นสิเรียกเขาเรียกเลยธรรมดา อันนี้พอสมควรเลย ในบทสั่งฟ้าในเรื่อง เนื้อก็สิบ่ได้กิน เปลือกก็สิ เนื้อก็สิไปกับเปลือกเบิด อันนี้นะ
มันสมเนี่ย
ออกก็ทำมันไม่ใช่ ปกติมันยืนพื้นเลย ยืนพื้นกว่าหมู่เลย
เดี๋ยวไปแก้
เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันพุธที่ 26 มีนาคม 2568 พระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนมศรัทธาสาธุชนชาวธาตุพนมได้มีโอกาสมาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในเช้าวันนี้ โดยพร้อมเพรียงกันจึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายทั้งใกล้และไกลได้ร่วมสาธุและอนุโมทนากับพระภิกษุสามเณรกับศรัทธาสาธุชนชาวธาตุพนมในเช้าวันที่ 26 มีนาคมนี้โดยพร้อมเพรียงกันสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ยะถาวาริวะหา ปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา อิมินาปุญญากัมเมนะอุปัชฌายะมุนุตตรา ปะการะจะมาตาปิตาจายะตกะปิยะมะมังสุริโยจันทิมาราชาพุทธวัตานาราติจะพระมมาลา จตุโลกปาลาจะเทวตายโมเมตามาโนสัจจมัจจตาเวริกติจะสพเพสัตตาสุขิโหตุปุญญานิปปตานิเมสุขังจติวิตังเปตุกิปังปะเปตะโวมาตังกิมินา อิมินาอุติเสนะจักขิปะหังสุระเพเทวตานุปาทานาเจตานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนัสสตุสัพพตาเยวายสัจจโตภเวภเวโหสุจิตัง สันเตโหปิยมินามาลาลาพันตุโลกสังฆตุจาวิเยสุเม
Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Tassa puññānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. ข้าวเอ๋ยข้าวสุก จะต้องกินทุกบ้านทุกท้องถิ่น กว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากิน ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี ต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาว จึงได้ข้าวจากนามาถึงนี่ คนกินข้าวควรคิดดูให้ดี ชาวนามีบุญคุณต่อเราไม่เบาเลย ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อย่าฉันทิ้งขว้างเป็นของมีค่า คนจนคนยากมีมากนักหนา สงสารชาวนาหน้าตาดำๆ สงสารบรรดาเด็กตาดำๆ ขอบคุณแม่ครัวช่วยพากันทำ ข้าพเจ้าจะฉันภัตตาหารมื้อนี้ ไม่เพื่อเล่น ไม่เพื่อมัวเมา ไม่เพื่อประดับ ไม่เพื่อตกแต่ง แต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป และปฏิบัติธรรม นิมนต์พิจารณาฉันครับ